สนับสนุนโดย AIS ดีมอลเครื่องดื่มมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต ไทยประกันชีวิต
ลงจากสนามบินเป็นไง
ลงจากสนามบินปุ๊บโอ้โหสนามบินปูพรมแบบ สวยงามมากชางฮีอะไรจะสวยงามขนาดนี้
อ่า อ่า
เดินไปปุ๊บปึ้งติดต่อหมอเชิญเข้าห้องออฟฟิศอยู่2 ชั่วโมง
เพราะ
เพราะว่ารูปลักษณ์เรา
อ๋อคุณไปเป็นผู้หญิงเลยใช่ไหม
ไปเป็นผู้หญิงค่ะแน่นอนว่ามี่ไปเป็นผู้หญิง
แต่เป็นมิสเตอร์
เป็นมิสเตอร์และมี่มีเงินติดตัวแค่43 เหรียญ พี่กินข้าวมื้อหนึ่งที่นั่นยังไม่ได้เลย
เออแล้วยังไงแล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนครับคุณอาจจะไปไหน
ก็ ใช่ พอดีว่า ป้าฉันมีป้าฉันรออยู่ข้างนอกป้าฉันจะมารับ
โทรหาป้าสิโทรไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ย โทรไม่ได้ไม่มีเบอร์ด้วยแต่เขารอรับฉันอยู่เรานัดสถานที่กันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเขาก็สแกนนิ้วมี10 นิ้วสแกนลูกตาตรวจสอบทุกอย่างแล้วถามว่าสรุปมาทำไมบอก ก็มาหาป้าเนี่ยมาเที่ยวมาเล่นแล้วมีเงินแค่เนี้ยใช่ไม่ต้องมาเยอะหรอกป้าฉันอยู่เนี่ยป้าฉันมีเงินป้าฉันทำร้านอาหาร
มาเที่ยว
แล้วก็มโนของเราไป
จริงๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่รู้จักใครเลย
โอ้โห
พอออกมาจากตม.ได้มี่ก็ทำยังไงดีจะติดต่อกับที่งานเพราะว่ามันเรารู้แล้วว่ามันสายแล้ว
เพราะคุณตกเครื่องมารอบหนึ่งมันซื้อไม่ทันตอนกลางคืนใช่ไหมเรามาบินอีกคนละ
ใช่ค่ะมันซื้อไม่ทันตอนกลางคืน
flight กันแล้ว
ใช่ค่ะ มันจะมีตู้เขาเรียกว่า เหมือนกับอินเทอร์เน็ตไปเช็คอีเมลที่นั่นเขาก็ส่งอีเมลมาต่อว่าเรานี่เหรอสิ่งที่เธอทำกับฉันบอกไม่ต้องมาแล้วนะเพราะว่าฉันกำลังถ่ายคนอื่นอยู่ฉันได้คนใหม่แล้ว
โอ้สวยอีก
ซวยเลยค่ะมี่ทำยังไงมี่โอเคไม่เป็นไรตั้งสตินั่งรถเข้าไปในเมืองก่อนนั่งรถไฟฟ้า แล้วก็ไปหยุดที่
อ่า
post office ที่สิงคโปร์
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์กลางสิงคโปร์
อ่า
มี่ก็นั่ง คิดว่าฉันจะเอายังไงต่อฉันจะอยู่ที่นี่ต่อได้ยังไง
อืม
ไม่คิดว่าฉันจะกลับเลย
งานก็ไม่ได้ด้วย
ใช่
ตังก็มีแค่นี้
ใช่เป็นคนอื่นเขาคงอาจจะหาทางกลับยังไง
กลับยังไงด้วยอ่ะสิมันจะ คุณซื้อตั๋วไปกลับไหม 9,000 นี้ได้รอบเดียวหรือไปกลับอ่ะ
ไปกลับไปกลับไปกลับมี่ไปซื้อซิมก่อน10 เหรียญแล้วก็น้ำ1 เหรียญมากินแบบให้คลายหิวก่อนแล้วตอนนั้นมี่ก็จำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่ามีแม่อยู่ที่สิงคโปร์ มี่ก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือเขา
อืม
ซึ่งตอนนั้นเขาคุยยังไงเขาก็ไม่รับมี่ก็เลยง่วงมากมี่ทำยังไงดีมี่ลากกระเป๋าไปนอนในห้องน้ำสาธารณะเลย
ห้องน้ำแบบตามข้างถนนเงี้ยเหรอ
เป็นห้องน้ำของไปรษณีย์กลางสิงคโปร์
หมายถึงว่าในห้องส้วมเลยใช่ไหม
มี่ก็ ส้วมเลย
ผู้หญิงผู้ชาย
นี่ ผู้หญิงสิคะหนูเป็นสวยขนาดนี้
<laughs> โอเคแล้วคุณก็ไปอยู่ในห้องส้วม
มี่ก็เข้าไปอยู่ในห้องส้วมพร้อมกระเป๋าใบหนึ่งตั้งแล้วก็เอาขาพาดกระเป๋า
พร้อมกระเป๋าใบหนึ่ง
อ่ะพอขาพาดกับ
นั่งบนชักโครกอะแหละ
นั่งบนชักโครกเอาขาพาดกระเป๋า แล้วก็นอน เจอทุกครั้งที่เราปุ๊บ น้ำก็จะชักโครกมาคลืนทุกครั้งที่เรา
อ๋อเซ็นเซอร์
มันเป็นเซ็นเซอร์อัจฉริยะมากๆ
ขยับทีมันก็ชักโครกที
ทุกครั้งที่ไม่ขยับตัวมันก็ชักโครกทีซึ่งก็ จะนอนหลับไหม
ตกลงคุณอยู่ในส้วมนานเท่าไหร่ครับ
น่าจะ ตั้งแต่ประมาณ 10 โมงจนถึง 5 โมงเย็น ผู้หญิงคนนี้ก็โทรกลับมา ชื่อแม่เปิ้ลนะคะ หนูเป็นใครเหรอลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอธิบายทุกอย่างให้เขาฟัง เราเลย มีคนช่วยเหลือตรงนั้น ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้
ไม่งั้น เสร็
มีมี่เทาก็คงไปทำอะไรอยู่สิงคโปร์ไม่รู้
จ ครับ ตายอยู่ในส้วมนั่นแหละครับ
แน่นอนค่ะ
<laughs> ในที่สุดคนไทยได้ช่วยเหลือคุณแม่เปิ้ลที่ว่าเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สุดท้ายเราได้งานได้ไงในสิงคโปร์
พอมี่ไปอยู่กับที่บ้านกับแม่เปิ้ลแล้วใช่ไหมคะ มี่ก็เริ่มที่จะ walk in agency ปริ้นรูป port ผลงาน ผลงานเราไม่มีหรอก เราก็แค่ให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้เราว่า ให้มัน
คือไม่ได้มาจากช่างภาพมืออาชีพ
ใช่ คือมาจากเพื่อนๆเรานี่เอง
เป็น portfolio ที่ทำกันเองแบบสมัครเล่น
ใช่ค่ะ
ไม่คิดจะกลับบ้านเหรอ
คือการที่หนูได้มาสู้ถึงตรงนี้แล้ว หนูจะกลับไป ทำ
อ๋อต้องลุยแล้วมันหันหลังไม่ได้แล้วอ่ะ
พี่ มันต้องลุยแล้วอะมันหันหลังไม่ได้
อืมแหมนี่เพลงพุ่มพวงเลยนะ
มี่ก็เลย จะไม่กลับหลังถ้ายังไม่ได้ดี
นักร้องวันนอกอะไรเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่แค่พุ่มพวงพี่แม่เจนเจนด้วย ต้องสู้ถึงจะชนะ
ต้องสู้จึงจะชนะโอเค Walk in อยู่นานแค่ไหนครับ
วันนั้นเลย
จนมีได้เลย
จนมีได้ก็ไปที่นู่น โอเค ไม่รับไม่ชอบ ไปที่นี่ไม่รับไม่ชอบ ไปที่นี่ให้เสีย 600 เหรียญเพื่อจะทำ composite card
ถ่าย port ใหม่
ซึ่งตอน
600 เหรียญ
มีเงินอยู่
คูณเท่าไหร่คูณ4มันจะ
25 ค่ะ
คูณ25
ใช่
ไม่มีตังค์อยู่แล้ว
ไม่มีตังค์อยู่แล้ว ไม่มีทางที่เราจะไปจ่าย 600 เหรียญได้แน่นอน
ครับ
เราก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปที่อื่นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปที่อื่นจนเขาเห็นว่า อ่ะโอเค ฉันชอบรูปคุณ แต่ว่าเราให้คุณทำงานแบบเป็นกิจลักษณะไม่ได้นะ เพราะว่าคุณไม่ได้มีวีซ่าทำงาน
อ๋อไม่ได้มี ไม่ได้
ใช่
work permit ใดๆ
เราให้คุณเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอรับงานมาก็ รับเงินอะไรอย่างเงี้ยทางนู้นก็หักไป เราก็ย้ายไปอยู่กับบ้านโมเดล แต่เราก็เสียค่าบ้านนะคะ ถ้าได้งานอ่ะเขาจะถึงหักค่าใช้จ่ายกับเรา
หัก อ๋อเขาคิดไว้ล่วงหน้า
ใช
ได้งานก็หักค่าเช่าบ้านไป
่ ใช่ค่ะ
โอเคนั่นคือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น และงานแรกในสิงคโปร์ที่มีได้ก็คืองานกับนักศึกษา
อีกแล้ว
แฟชั่น และมี่เป็นอะไรที่
เหมือนเมืองไทยงานแรกก็นักศึกษา
นักศึกษาแฟชั่น และมี่เป็นอะไรที่รักนักศึกษาแฟชั่นมากๆ เพราะว่าหนึ่งเขาเป็น เหมือนกับสิ่งแรก ๆ ที่ให้โอกาสเรา และสองเด็กนักศึกษาแฟชั่นเนี่ยค่ะ คือดีไซเนอร์ที่เก่งและดีในอนาคตต่อไปใช่
ไฟแรง
เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตอะไรจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันมาจากเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้น
อยู่นานแค่ไหนคุณถึงจะใช้คำว่าเฮ้ยฉันอยู่รอดได้ในสิ่งที่ฉันต้องการละ
ครั้งแรกที่มีไปสิงคโปร์นะคะ มี่ได้วีซ่า 30 วัน
อืม
แต่มี่อยู่ครบเลย 30 วันขออยู่ต่ออีกเป็น 60 วัน
อืม
อยู่จนมีผลงานแบบมาเรื่อยๆพอวีซ่าหมดก็กลับก็บินไปอีก
อืม
เนี่ยค่ะจนพอรู้สึกว่าพอจะมีผลงานในสิงคโปร์แล้วก็กลับมาเมืองไทยแล้วก็เอาแบบรูปเนี้ยไปเสนอที่เอเจนซี่ที่เมืองไทยเขาก็
อ่า
เออแบบ
เขาถึงค่อยยอมรับเรามากขึ้น
เขาถึงเข้ายอมรับใช่
อ่า
เหมือนกับเรามีโปรไฟล์ขึ้นมา
อ่า มันเป็นยังไงอะเวลาคนเราก้าวไปถึงตำแหน่งที่ฉันอยากไปเดินนะมันคือภูมิใจมันคือขนลุกมันคืออะไร
ใช่มันทั้งขนลุกทั้งสั่นทั้ง เขาเรียกว่าอะไรมันคือการดีใจอ่ะพี่ปลื้มปิติใช่ค่ะนี่ว่าฉันสู้มาถึงตรงนี้
ปลื้มปิติ เดี๋ยวคุณเป็นคนที่เขาเรียกคุณตุ๊ดเรียกกระเทยนี่คุณรู้สึกไง
มี่รู้สึกเฉยๆกับคำว่าตุ๊ดกระเทย กับเก้งกวางลิงข้างฝั่งชะนีอะไรเงี้ยมี่รู้สึกเฉยๆแต่มี่จะรู้สึกไม่ดีทันทีถ้าเขาไม่ให้เกียรติเรามี่จะยกตัวอย่างแล้วกันนะคะว่า
ค่ะ
มีงานอีเวนต์งานหนึ่งที่จัดขึ้นในเมืองไทย ซึ่งงานนี้มี่ได้รับเชิญไป
อืม
จากพี่ดีไซเนอร์คนหนึ่ง
อืม
มีเดินเข้าไปในงานปูพรมสวยงามนักข่าวรุมถ่ายรูป ก็มีพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่า คุณคะมากับใครเหรอคะ
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็อ๋อมากับพี่ดีไซเนอร์จุดๆๆค่ะเขาเชิญมา
อ่า อ่า
ขอโทษนะคะงานเนี้ยเขาไม่ให้พวกเกย์พวกกระเทยเข้ามาร่วมงานนะคะ นี่ก็ หน้าชามากๆแล้วพี่เขาพูดตรงนั้นไม่ได้กระซิบเรา เขาพูดออกมาดังจนช่างภาพสื่อมวลชนหยุดถ่ายรูป แล้วก็ดูว่าสองคนนี้กำลังทำอะไรกัน
จะเป็นยังไงต่อ
จะเป็นยังไงต่อเขาก็เลยบอกว่าเดินสุดพรมแล้วเดินออกจากงานไปเลยนะคะ มี่ก็ได้ค่ะได้ มี่ก็เลยเดินออกมาจากงานมี่ก็ รู้สึกงงมาก มี่ไม่โกรธที่เขาเรียกว่า อีพวกตุ๊ดพวกกระเทยมี่โกรธเพราะว่า
กระเทย
มันเป็นการแบ่งแยก เพศเป็นการเหยียดเพศเป็นการไม่ให้เกียรติกันของคนในสังคม
ความน้อยใจตรงนี้กับความสำเร็จในอันนู้นที่พยายามมามันหักล้างกันได้ไหมมันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นไหม
ค่ะ มันหักล้างกันไม่ได้ ซักผ้าก็คือซักผ้ากินข้าวก็คือกินข้าวมันหักล้างกันไม่ได้
ส่วนที่ดีใจก็เก็บไว้
ส่วนที่ดีใจก็เก็บไว้แต่ส่วนที่น้อยใจ
ส่วนน้อยใจก็ต้องผ่านไปให้ได้
ต้องผ่านไปและมี่คิดว่ามี่จะสู้เพื่อสิทธิ เพศไม่ใช่แค่เพศที่3ค่ะทุกเพศทุกวัย ให้ สังคมเราเนี่ย ยอมรับ กันและกันมากขึ้น
มองชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป
มี่เหมือนกับมี่คิดว่าวงการแฟชั่นเนี่ยมี่ก้าวขามาได้แค่ประมาณ 30% มันต้องมีอะไรที่ต้องสู้ฟันฝ่าไปอีกเยอะ
คุณมองเรื่องคำว่าความสวยคืออะไรอ่ะ
มี่ต้องบอกว่าคำนิยามของความสวยของแต่ละชาติเนี่ยไม่เหมือนกัน พิมพ์นิยมไทยก็จะหน้าเล็กๆ V shape
อะไรอย่างนั้น
ผิวขาว ลูกครึ่งหมวยหรือไม่ก็ดูให้เป็นฝรั่งไปเลย เราอยากจะเป็นเขาและปฏิเสธที่จะเป็นตัวเรา แต่หารู้ไหมว่า สิ่งที่เมืองไทยมีอยู่คือสิ่งที่โลกต้องการ ประเทศในชาติแอฟริกันก็ต้องอวบๆอ้วนๆถึงจะดูดี
อืม
อ่ะ
อืม
เมืองไทยก็ต้องขาวๆถึงจะดูดี
ก็ไม่เหมือนกัน อ่า
ฝรั่งเขาอาจจะชอบผิวแทน อาจจะชอบโหนกชอบกราม
ใช่ เออ
ถึงจะดูดี
เออ
รู้ไหมคะว่ามีเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง
อืม
เพื่อนมี่ที่เป็นนางแบบฝรั่งถามว่า
ว่า
โหนกกับกรามเนี่ยอยู่ทำที่ไหน ฉันจะไปทำ ซึ่งคนบ้านเราหาที่ตัดหาที่วิธีจะเอาออก
ฮ่า มัวไปทำเอาออก
ใช่
แต่ชาติอื่นอยากได้แบบนี้เออก็ดู
อยากได้ แล้วเอเจนซี่ก็บอกมี่ว่ามีมี่ท่านคิดว่าถ้าเกิดเธอเอาจมูกที่เธอทำศัลยกรรมมาออกอะ
อันนี้ทำใช่ไหม
หน้าเธอ ทำค่ะ
อ่า
หน้าเธอจะสวยกว่านี้คำนิยามของความสวยของแต่ละชนชาติมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเออและนี่ก็คือสวยแบบอินเตอร์
แบบอินเตอร์
ถ้าจะฝากท่านผู้ชมที่มีความ อยากจะ วางเป้าหมายในชีวิตแล้วก็มองว่าโอ้โหมันช่างอยู่ไกลเหลือเกินฉันคงทำไม่ได้หรอกคุณอยากจะให้กำลังใจเขาว่ายังไงครับ
มี่อยากจะพูดว่า คือ เรามีฝันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะแต่ฝันเนี้ย
อืม
เราจะไปถึงหรือเปล่า
อืม
ความฝันมีอยู่สองอย่าง ลงมือทำกับไม่ลงมือทำถ้าลงมือทำก็มีสองอย่าง
อืม อืม
คือสำเร็จกับไม่สำเร็จ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ลงมือทำมันมีอย่างเดียวค่ะ คือไม่สำเร็จ
อ่าอย่ามัวแต่ฝัน
อย่ามัวแต่ฝันให้ลงมือทำอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าได้หรือไม่ได้
อ่า
ถ้าฝันแล้วไม่ทำมันมีอย่างเดียวมีแต่ไม่ได้
มีแต่ไม่ได้ อ่าฝากไว้ง่ายๆอย่างนี้แหละ
ฝากไว้ง่ายๆแค่นี้
คุณจะฝันอะไรก็ได้แต่ต้องทำ
แต่ต้องทำได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องมาหาคำตอบ
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดไม่ทำก็ไม่ได้
ครับนี่คือเรื่องราวของคุณมีมี่เทาหรือคุณพัชรณัฐโนบันเทา
ใช่ค่ะ
คนคนหนึ่งที่มีความฝันและก็ไปสู่สิ่งนั้นด้วยความพยายามอย่างที่บอกครับมีฝันสองอย่างไม่ทำกับทำ เลือกเอาเอง
เลือกเอาเอง
ว่าจะเป็นแบบไหน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณมีมี่ครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บนี่คือแรงบันดาลใจดีๆจากผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ วันนี้หนุ่มเมืองจันทร์มีเรื่องอะไรมาฝากหนุ่มอุดรครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องปรัชญาไข่เจียว เดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ครับ
และทุกครั้งที่เดินทางไปอ่ะเวลาเขาสั่งอาหารกันจะสั่งอย่างหนึ่งก็คือไข่เจียว เหมือนคนก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยมันจะมีไข่เจียวของชีวิตอยู่อะ